คลิปนี้สิเว้าเรื่องเห็นผีสู่ฟัง เส้นทางพังโคนไปหาวานอนเนี่ยสิมีหม้องหนึ่งที่เขาเจ้าเอิ้นว่าหนองอีหล่าคางเหลือง เป็นสถานที่ที่สมัย สมัยที่เป็นยังถนนยังเป็นดินแดงอยู่ถนนยังบ่ทันได้เป็นลาดยางสมัยนั้นนะ นางสิหลอกคนที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ย สมัยนั้นหนทาง หนทางยังเป็นถายังเป็นดิน ดินลูกรัง สมัยที่นางหลอกคนนะ ทุกคนก็ย้านแล้วก็เล่าลือกันบัดนี้ อยู่ต่อมา อยู่ต่อมาเขาเจ้าเฮ็ดถนนใหม่ลาดยางแล้ว สายว่าวา วานอนพังโคนเนี่ย เรื่องราวมันก็น่าสิเงียบหายไป เพราะว่าคนก็เซาร่ำลือ คนก็เที่ยวเส้นทางนั้นประจำเนาะ ก็เราก็เคยได้ยินแต่พ่อแม่เว้าให้ฟังสมัยที่เพิ่น สมัยที่เราเป็นเด็กน้อยว่า อยู่หนองอีหล่าคางเหลืองเขาเจ้ามันเป็นมีผีหลอกคนเดะจั่งซี้นะ ก็ทุกคนก็ย้านเนาะ บัดนี้เราก็ เราก็จื่อ เราก็จื่อได้อยู่บัดนี้ ทีนี้เมื่อเขาเจ้ามาเฮ็ดทางลาดยาง เฮ็ดทางลาดยางแล้ว แล้วก็วางหนองอีหล่าคางเหลืองหั้นก็ถูกบุกรุก ถูกบุกรุกเป็นสถานที่ อั่น เป็นไร่เป็นนา เป็นรั้วเป็นสวนของคนเบิดแล้วก็คิดว่าสิบ่มี แต่ว่ามื้อนั้นน่ะ พ่อพามาตั้งแต่อำเภอวานอนมากลางคืน ฝนก็ตกรินพร้อมบัดนี้ อั่น ทางหน้ารถผัด ทางหน้ารถผัดมีคนนั่งเต็มเลย เราก็เลยได้นั่งกระบะทางหลัง เราก็เลยเอาผ้า ผ้าห่มคลุมหัว เพราะว่าบ่ บ่มีคันร่มเนาะ เทิงมันรถแล่นเร็วก็ ก็คันมันมีคันร่มก็กางก็สิบ่ได้ ในขณะที่รถแล่นผ่านหนองอีหล่าคางเหลืองน่ะ เราละเห็นผู้หญิงผู้หนึ่งแล่นนำหลังเนาะ รูปร่างหน้าตาก็คนจ่อยจ่อยสูงสูงเนาะ มีผมยาวรุงรัง เบิ่งลักษณะแล้วบ่แม่นคนนะ แล้วก็แล่นนำรถเนี่ย ถ้าเป็นคนธรรมดาบ่สามารถที่สิแล่นนำรถทัน นางก็แล่นนำรถ แล่น แล่นนำ แล่นนำรถจน จนทันแล้วมาเกาะอยู่ท้ายรถเนาะ เกาะอยู่ท้ายรถ เราก็ย้านจักสิเอิ้นไผช่วยเนาะ เราก็ย้าน เราเอาผ้าคลุมหัวไว้ เรานั่งอยู่คนเดียว ผ้าคลุมหัวไว้แล้วก็เบิ่ง เบิ่งนางว่านางสิ นางสิขึ้นรถได้บ่ แต่นางขึ้นรถบ่ได้เดะ นางขึ้นรถบ่ได้บัดนี้ก็ อั่น เราก็ว่า เรา เราก็คิดว่า เราก็ เราก็คิดย้านเนาะ เพราะว่าเราเป็นคนย้านผีอยู่แล้วเนาะ เห็นผีแต่ว่าเป็นคนย้านผี แต่ก็ แต่ก็บ่ถึงกับย้านชนิดที่แบบว่า อั่น สติแตก ก็คิดว่าย้าน ย้าน เข้าใจแต่ว่าเจ้าของย้านเนาะ บัดนี้นางก็ นางก็เสื้อผ้านางก็เป็นเก่าเก่าขาดขาดเนาะ บัดนี้ก็จนว่าผ่าน ผ่านสิ สิเข้า สิเข้ามาในหมู่บ้าน รถ รถแล่น รถแล่นมาน่ะ สิ สิเข้ามาในหมู่บ้าน นางจั่ง นางจั่งหายไปจากท้ายรถ นางกระโดดลงแล้วก็หายไป หายไปในความมืดที่สลัวสลัว สนอ ตอนนั้น สมัยนั้นไฟทางก็ยังบ่มีเดะ แต่ว่า แต่ว่าก็สามารถเห็นได้ เพราะว่าเรานั่งอยู่ในความมืดเนาะ เรานั่งอยู่ อยู่กระบะรถ เราก็ในความมืด สายตาก็ชินกับความมืด มันก็เห็น เห็นภาพเหล่านั้นน่ะ แต่ก็เห็นได้บ่โดนดอก ก็เห็นส่ำนั้นล่ะ ก็มาเว้าสู่ฟังว่า สมัยนี้ที่มีทางลาดยางอยู่เนี่ย ยัง ยังมี ยังมี ยัง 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 ยังมีผีอยู่ติ อยู่หม้อง อยู่หม้องที่คนเคย ผู้เฒ่าผู้แก่เคยเว้ามาแล้วจั่งซี้นะ ยังสามารถแล่นนำรถ ยังสามารถที่สิมาเกาะรถเราได้หั้นนะ หั้นล่ะ เรื่องนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะ เห็น เรื่องเห็นผี